สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมล ศักดิ์เสรีกุล ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ สังกัดสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ต่อไปนี้จะนำเสนอสาธิตวิธีการใช้งาน ระบบ AI Chatbot ผู้ช่วยเลขานุการฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะหน้าตานะคะก็จะเข้าไป แบบนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ ตามนี้นะคะจะพิมพ์เลยนะคะ A D K K U ใส่รหัสผ่านนะคะ จากนั้นก็เข้าระบบค่ะ เข้าสู่หน้าระบบ หน้าตาของระบบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเมนูต่างๆ ก็จะเป็นจองนัดหมายผู้บริหารหรือว่าค้นหาตารางนะคะ แล้วก็จะเป็นการแชทนะคะเราอาจจะมาเริ่มแชทก็ได้ค่ะ ก็อาจจะเป็นการใส่ชื่อผู้บริหาร เช่นนะคะ ขอสอ ธารา แล้วก็กด จากนั้นระบบก็จะ ให้ดูว่าวันไหนว่างว่างช่วงไหนช่วงเวลาไหนนะคะ ว่างทั้งวันไม่ว่างทั้งวัน ไปราชการก็มีนะคะ จากนั้นเราก็มาเลือกวันที่เราต้องการจะจองอย่าง เช่นจะจองวันที่3เห็นวันที่3แล้วว่างแล้วเราก็อาจจะ กด จองนัดหมายปุ่มนี้ก็ได้หรือว่าปุ่มข้างบนนี้ก็ได้นะคะ อาจจะ กดปุ่มข้างล่างนี้นะคะ กดปุ๊บจองค่ะ แล้วก็เลือกดู ผู้บริหารของฝ่ายบริหารจะมี3ท่าน แต่เราจะเลือก จองรองอธิการบดีฝ่ายบริหารก็กด แล้วก็เลือกวันนะคะ เป็นเดือนธันวา วันที่3ธันวา เวลาที่เราจะจองก็9โมง ถึงเวลาสัก 11โมงค่ะ ประมาณ2ชั่วโมง ใส่หัวข้อประชุมนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เป็นการ ประชุม ติดตามผลการดำเนิน งาน ฝ่ายบริหาร ครั้งที่ 4/2568 สถานที่นะคะ ก็อาจจะเป็นประชุมแบบออนไลน์ค่ะ ก็พิมพ์คำว่า ออนไลน์ อาจจะใส่วงเล็บว่า Zoom ชื่อผู้นัดหมายก็จะใส่ นฤมลนะคะนฤมล ศักดิ์เสรีกุล หน่วยงานนะคะ ก็ฝ่ายบริหารค่ะ ฝ่ายบริหาร เบอร์ติดต่อนะคะ จะเป็นเบอร์ภายในหรือว่าเบอร์มือถือก็ได้นะคะอาจจะใส่เบอร์มือถือนะคะ 095 981 965 อีเมลค่ะ เราก็จะใส่อีเมลนะคะ จะมีหมายเหตุนิดนึงค่ะ จากนั้นก็อาจจะตรวจสอบนิดนึงว่าเราใส่ชื่อถูกหรือเปล่าค่ะ ใส่หัวข้อการประชุมถูกไหม จากนั้นเราก็จะส่งคำขอค่ะ คำขอนัดหมาย ระบบก็จะทำการส่งคำขอข้อมูลไปยังอีเมลของผู้จองนะคะ ส่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คอีเมลดูนะคะ ปึ๊บ โอเค อีเมลมาแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นอีเมลนะคะ เราก็จะกดเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดค่ะ ระบบก็จะแจ้งว่าเราได้จองผู้บริหารผศ.ธราธรรมโรจน์นะคะ วันเวลาสถานที่ถูกต้องค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เข้าไปเช็คดูในตารางปฏิทินค่ะ ตารางปฏิทินวันที่3นี่วันที่3นะคะ ลอง refresh ดู วันที่3เวลา9โมง อันนี้สีส้มนี้ก็คือเป็น ตารางของ chatbot AI นะคะ ก็คือ คำขอก็จะ sync ข้อมูลมาที่ตาราง ปฏิทิน Calendar ค่ะ เข้ามาแล้วก็มาดูข้อมูลรายละเอียดดังนี้นะคะ ค่ะ ดังนี้ โอเคค่ะสถานะนะคะ ก็จะตอนสถานะก็รับนัดแล้วค่ะ รับนัดแล้วถ้าเป็นการรับนัดก็จะมีอีเมลยืนยันไปอีกรอบหนึ่งนะคะพอรับนัดแล้วเราก็อาจจะ คัดลอกปฏิทินไปที่ปฏิทินผู้บริหารได้ตามนี้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ เมื่อรับนัดแล้วเราก็อาจจะไปเช็คอีเมลอีกรอบหนึ่งนะคะว่ามีอีเมลส่งมาหรือยัง โอเคค่ะ อีเมลตอบกลับมาแล้วค่ะ ว่ารับนัดแล้ว ค่ะ รายละเอียดตามนี้นะคะ ขอแจ้งผลการพิจารณานัดหมายผู้บริหารฝ่ายบริหารดังนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดค่ะ ได้รับการยืนยันรับนัดแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ถือเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วก็กลับไปที่หน้า แอปค่ะ แล้วก็อาจจะเคลียร์ข้อมูล เราไม่ต้องการนัดอะไรแล้วเราก็ออกจากระบบค่ะ เป็นการจบการสาธิตการใช้ระบบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ